9 พร้อมแล้วนะครับญาติธรรมรออยู่วันนี้เป็นท่านใดจากจังหวัดไหนเอ่ย นมัสการสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ อยู่ไหมครับคุณน้อยจากประชาชื่นครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณน้อยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์
ครับ เป็นไงบ้างครับคุณน้อย
ก็ยังมีปัญหาจะถามอาจารย์สักสองข้อครับ
ยินดีครับ วันนี้อยากจะถามเรื่องอะไรครับคุณน้อย
เกี่ยวกับตอนนี้คือมีลูกค้าติดต่อที่จะซื้อบ้านผมเนี่ยนะ
ครับผม
คราวนี้ว่าเขาก็ คือคุยมาในราคา7 ล้านนะครับ
ครับ
คราวนี้ผมอยากจะทราบอยู่ว่าผมจะขอเข้าสู่อีกสักหน่อยเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมครับ
อ๋อครับคุณน้อยวันเดือนปีเกิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
วันอาทิตย์ที่3 เมษายน
อาทิตย์ที่
2487ครับ
2487นะครับเวลาครับคุณน้อย
เวลา9 โมงเช้าครับ
9 นาฬิกา
ครับ
คุณน้อยตั้งสมาธิดีๆนะครับ
ครับ
ข้อแรกนะครับผมจะนับ1 ถึง 5นะ1 2 3 4 5สัมผัสฝ่ามือไปที่หน้าจอณบัดนี้ คุณน้อยช่วยผมเลือกไพ่นะครับ1ใบ ซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ
ครับ
ใบที่เท่าไหร่ดีครับ
ใบที่9จากซ้ายครับ
ใบที่9จากซ้ายนะครับ
ครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9คุณน้อยอยากทราบว่า อะไรครับ
ราคา ผมจะขึ้นราคาของเขาอีกสักนิดหน่อยเนี่ยเขาจะสำเร็จไหมครับ
อ๋อถ้าคุณน้อยจะขึ้นราคาอีกสักนิดหนึ่งใช่ไหมฮะ
ครับ
มีโอกาสสำเร็จนะครับคุณน้อยเพราะว่าคนนี้เนี่ยที่เขาถามเนี่ยเขามีความสนใจอยากจะซื้อจริงๆ
ครับ
นะครับแต่ด้วยกำลังเงินของเขามีจำกัดนะครับ
ครับ
เขาคนนี้นะครับดูจากหน้าไพ่ถามเรื่องเงินออกเงินนะครับออกเงินถึง9เหรียญด้วยกัน
ครับ
คะแนนเต็ม10ออก9เหรียญคือ90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วที่เขาจะซื้อ
อ๋อครับ
นะครับเพราะฉะนั้นราคาบางครั้งการต่อรองคุณน้อยลองดูทีท่านะครับดูจากหน้าจอแล้วนะครับสัญลักษณ์ไพ่มีสุภาพสตรีดีดกีตาร์ สุภาพสตรีดีดกีตาร์ก็หมายถึงว่าราคาพอฟัง นะครับ
ครับ
ถ้าราคาพอฟังแล้วเราปิดการขายได้เลยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น1ความพอใจที่เขาจะซื้อนั้นมีความตั้งใจจริงอยู่แล้วแต่2ราคายังเพียงแต่ปรับราคากันอีกนิดนึง
ครับ
นะครับถ้าราคาพอฟังแล้วผมมั่นใจว่าจะมีข่าวดีนะครับคุณน้อยเพราะว่าดูจากหน้าไพ่ถามเรื่องเงินออกเงินเลยแล้วก็ออก9เหรียญทองด้วย
ครับ
คุณน้อยครับถ้าออกหน้าไพ่แบบนี้สุภาพสตรีที่สวมเสื้อคลุมสีแดงก็หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะช่วยดลจิตดลใจนะครับให้การเจรจาครั้งนี้สำเร็จลงได้ ให้นะครับคุณน้อยอธิษฐานจิตถึงองค์พระแม่นะครับพระแม่รัศมีมาตานะครับ
ครับ
องค์พระแม่รัศมีให้องค์พระแม่รัศมีนั้นทำให้บรรยากาศของการพูดคุยการต่อรองนั้นนะครับประสบความสำเร็จนะครับท่านเป็นองค์พระแม่ที่ดลบันดาลเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินสมบัติที่ดินต่างๆนะครับ
ครับ
ให้ เวลาไปคุยก็ให้อธิษฐานจิตคิดในใจนะครับให้องค์พระแม่นะครับรัศมีมาตาท่านนะครับดลจิตดลใจให้ประสบความสำเร็จนะ
ครับ
มีโอกาสแล้วครับคุณน้อยครับ
ครับ
อีกคำถามหนึ่งครับถามอะไรเอ่ย
อีกคำถามหนึ่งก็อยากจะเรียนถามอาจารย์ว่า ตรงนี้ที่ผมจะขายเนี่ยพี่ๆน้องๆเนี่ยจะมีปัญหากันไหมครับ
พี่ๆน้องๆนะฮะ
ครับ
เป็นโฉนด เป็นโฉนดมีกี่แบ่งโฉนดไหมหรือเป็นโฉนดเดียว
อ๋อมันมีโฉนดสองใบหน้าหลังครับของผมอยู่ด้านหน้าของพี่สาวอยู่ด้านหลังครับ
เดี๋ยวตั้งสมาธิดีๆนะ
ครับ
1 2 3 4 5สัมผัสฝ่ามือไปที่หน้าจอณบัดนี้ คุณน้อยช่วยผมเลือกนะครับ1 ใบ
ครับ
ใบที่เท่าไหร่ดีครับ
ใบที่9จากขวาครับ
9จากขวานะครับ
ครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9คุณน้อยอยากทราบว่าที่ดินผืนนี้ถ้าขายแล้วญาติๆจะมีปัญหาไหมใช่ไหมครับ
ครับ
คุณน้อยครับออก10คทาก็หมายถึง
ครับ
แน่นอนถ้าขายผืนนี้จะต้องมีการแบ่งผลประโยชน์ให้เขานะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าแบ่งแล้วนะครับเขาเรียกว่า balance กันก็คือสมดุลกันเช่นแบ่งแล้วตามส่วนที่เขาควรจะได้รับก็ไม่มีปัญหา นะ10คทาหมายถึงแบ่งสรรปันส่วนกันนะครับคุณน้อยจะเห็นว่าด้านล่างขององค์เทพนะครับจะมีรูปกรรมเทพอยู่2องค์
ครับ
กรรมเทพแต่ละองค์จะถือคทาไว้ในมือ
ครับ
นะครับองค์หนึ่งหันหน้าออกองค์หนึ่งหันหน้าเข้า
ครับ
นะครับนั่นก็หมายถึงความสมดุล นะครับคุณน้อย
ครับ
พื้นที่2ผืนนี้ไม่เท่ากันใช่ไหมฮะ
ไม่เท่ากันครับ
คุณน้อยก็แบ่งตามสัดส่วนที่ได้ขายไป
คราวนี้ผมเคยคุยเขาไว้แล้วบอกว่าจะให้เขาไป1 ล้านบาท
ครับ
คราวนี้ เขาก็ได้ คุยกับน้องชายผมที่บอกว่าไม่มีปัญหา คือผมแบ่งเท่าไหร่เขาก็โอเคเท่านั้นก็ดีมันจะตรงนี้มันจะสำเร็จไหมครับ
ครับสำเร็จครับออก10คทานะครับจะลงตัวนะครับ
ครับ
ครับ
1 ล้านบาทที่สำเร็จใช่ไหมครับ
สำเร็จครับนะฮะ
ครับ
เอาใจช่วยนะคุณน้อยนะ
ครับขอบคุณอาจารย์ครับขอให้อาจารย์มีสุขภาพดีนะครับ
ครับ ครับนมัสการ เช่นกันนะครับคุณน้อย
ครับครับ
ครับนมัสการ ลืมถามคุณน้อยว่าตั้งแต่ที่ผม พยากรณ์ให้ไปนะครับแล้วก็ดูกันแบบส่วนตัวด้วยแบบ VIP ทางโทรศัพท์นั้นไม่รู้คุณน้อยไปหายาบำรุงได้ทานเสริมสุขภาพบ้างหรือยังเพราะคุณน้อยเป็นคนที่ใช้สังขาร นะใช้สังขารหนักมากภาระต่างๆนะครับเยอะมากเพราะฉะนั้นก็เอาใจช่วยนะครับญาติธรรมครับอยากจะพูดถึงเรื่องของ SMS นะครับของเมื่อวานนี้นะครับ SMS ที่ส่งกันเข้ามานะครับทาง 4535808 นะครับตอนนี้เราก้าวขาเข้าสู่เดือนกันยายนเป็นเดือน 9 กันแล้วนะครับเดือนนี้เป็นเดือนที่เป็นมหามงคลอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับที่จะบอกว่าผู้ที่บูชาองค์พระพิฆเนศ เดือนนี้จะถือว่าเป็นเดือนประสูติขององค์พระพิฆเนศนะครับมีเทศกาลจตุรถีซึ่งจัดกันทั่วโลกไม่เฉพาะที่อินเดียนะครับมาที่ประเทศไทยเราก็จัดหลายเทวาลัยจัดกันนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดเทพมนเทียนก็จัดนะครับได้ข่าวล่าสุดมาทางแฟนคลับของผมที่ชลบุรีบอกว่าพัทยาก็มีการแถลงข่าวแล้วจัดงานเทศกาลจตุรถีที่พัทยาด้วยนะครับก็น่าสนใจอย่างยิ่งนี่คือ SMS เมื่อคืนนี้เราจะเทเข้าไปที่กล่องของเรานะครับซึ่งตอนนี้ถ้าท่านสังเกตว่าถ้วยแก้วเรากำลังจะเต็มปิ่มแล้วนะครับไม่ต้องกังวลนะครับถ้าเต็มเราก็จะหาแก้วโถแก้วที่ใหญ่กว่านี้มาใส่ นะครับฉลาก ทุกข้อความของท่านที่ ตั้งใจส่งกันมาทาง 4535808 นะครับ มีเดือนนี้นะครับจะเป็น วัตถุมงคลใดๆจะเป็นนะครับเทวรูปองค์ใดนั้นติดตามวันพรุ่งนี้นะครับแต่ว่าที่ท่านเห็นอยู่ด้านหน้านี้ก็คือนะครับเป็นเทวรูปสำหรับเดือนที่ผ่านมานะครับเราจะจัดส่งให้ในวันพรุ่งนี้นะครับเพราะตอนนี้คุณชัยมงคลโทรเข้ามาเรียบร้อยแล้วผู้ที่ได้รับรางวัลไปนะครับก็ผู้ที่โทรเข้ามานะครับที่ยังไม่ได้โทรมารายงานตัว10รางวัลนั้นกับ11รางวัลก็โทรเข้ามาที่ 083 000 0833 นะครับให้ชื่อ และก็ที่อยู่อย่างชัดเจนที่จะส่งของรางวัลกลับไปให้ท่านนะครับเอาสายด่วนมารออยู่แล้วนะครับที่หน้าไมค์ทาง 02 942 3319 ครับ นมัสการสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านนี้จากจังหวัดไหนเอ่ย
สระบุรีค่ะ
สระบุรีนะครับฝนตกหนักไหมครับวันนี้
ตกหนักตั้งแต่เย็นแล้วค่ะยังพรำอยู่เลยค่ะ
อ๋อ ครับผม คุณออมสินนะครับ
ค่ะ
ครับคุณออมสินจาก สระบุรีครับผมมีอะไรให้ดร.ไมค์รับใช้ครับวันนี้
คือพอดีพรุ่งนี้ค่ะจะไปคุยเรื่องจะไปติดต่อเรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากจะทราบว่าจะประสบผลสำเร็จไหมอะคะ
ครับ ได้ครับ คุณออมสินดูรายการกี่ครั้งแล้วครับ
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกโทรติดด้วยนะครับครับ
ค่ะ
วันเดือนปีเกิดครับคุณออมสิน
วันจันทร์ที่26กันยาค่ะ
จันทร์ที่26กันยายนพ.ศ.ครับ
2526ค่ะ
2526เวลาเกิดครับคุณออมสิน
ประมาณทุ่ม 15ค่ะ
1 ทุ่ม 15 นาทีตั้งสมาธิดีๆนะครับ ผมจะนับ1ถึง5นะครับเมื่อนับถึง5แล้วคุณออมสินใช้มือที่ถนัดสัมผัสไปที่หน้าจอ
ค่ะ
TV นะครับ
ค่ะ
1 2 3 4 5สัมผัสฝ่ามือไปที่หน้าจอ TV ณ บัดนี้ คุณออมสินช่วยผมเลือกไพ่นะครับขวาหรือซ้ายก็ได้1ใบ
ใบที่ สี่จากซ้ายค่ะ
4จากซ้ายนะครับ1 2 3 4คำถามที่คุณออมสินอยากจะทราบก็คือพรุ่งนี้จะไปติดต่อเรื่องการเงินไม่ทราบว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คุณออมสินครับติดต่อเรื่องการเงินต้องถามก่อนเลยว่าเป็นการทวงหนี้หรือเปล่า
เอาไม่ใช่ค่ะเป็นการแบบเหมือนกับจะร่วมธุรกิจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ใช่ ร่วมธุรกิจกันนะครับออก Tower นะครับ
ค่ะ
พรุ่งนี้ต้องรักษาอารมณ์ให้ดีหลายอย่างจะไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวังเท่าไหร่ นะครับ Tower คือหอคอยไฟไหม้
ค่ะ
ก็หมายถึงนะครับให้ระมัดระวังคำพูดเช่นนะครับต้องฝึกความอดทนไว้บางทีสิ่งที่คุณพูดไปแล้วเขากับคุณบางทีคุยกันแล้วไม่ค่อยลงตัว นะครับอาจจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์ก็ดีหรือเรื่องของการเงินก็ดี คือพยายามหยอกล้อกับโชคชะตาอย่างนี้พรุ่งนี้ถ้าจะไปคุยหนึ่งตั้งแต่เช้าให้ราศีอยู่ที่ใบหน้าและราศีอยู่ที่วาจาด้วยคือรักษาอารมณ์ทั้งวันเพราะพรุ่งนี้อารมณ์ของคุณออมสินจะไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวัง นะครับเช่นอาจจะมีเรื่องที่กวนอารมณ์ทำให้อารมณ์ตอนเช้าไม่สดใส นะครับเพราะยังไงเวลาการพูดคุยกันนั้นนะครับเขาบอกว่าถ้าอารมณ์คุณเสียจะทำให้ดวงคุณทั้งวันนะครับไม่ค่อยลงตัวถ้าถามเรื่องเงินพรุ่งนี้ก็คงมีโอกาสที่จะ ไม่สมหวังค่อนข้างจะสูงเพราะฉะนั้นก็หยอกล้อกับโชคชะตาถ้าอยากจะสมหวังก็คือพยายามหยอกล้อกับโชคชะตาว่าอย่าไปหวังกับการต่อรองหรือการพูดคุยเรื่องผลประโยชน์อย่าไปคาดหวังพูดให้เต็มที่นะครับทำทุกอย่างให้เต็มที่แล้วมันจะตรงกันข้ามกับหน้าไพ่นะครับ
ค่ะ
พรุ่งนี้เป็นการ สนทนาเกี่ยวกับเรื่องยังไงครับเป็นการคุยเรื่องการลงหุ้นกันหรือเรื่องอะไรฮะ
ใช่ค่ะเป็นการประมาณว่าจะหุ้นกันเปิดธุรกิจอย่างหนึ่งอะค่ะ
ครับ ถ้าออก Tower คือให้ใจเย็นๆนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้แน่นอนอยู่แล้วว่าการพูดคุยนั้นทฤษฎีจะสวยหรูแต่ปฏิบัติจะทำได้หรือไม่นั้นต้องติดตามกันอีกทีหนึ่ง
อืม
นะครับ
ค่ะ งั้นอีกเรื่องหนึ่งขอเป็นเรื่อง เดี๋ยวคู่ความรักได้ไหมคะ
ได้ครับได้ 1 2 3 4 5สัมผัสฝ่ามือไปที่หน้าจอณบัดนี้ เลือกมาใบหนึ่งครับ
ใบที่15จากขวาค่ะ
ใบที่15จากขวา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15อยากรู้เรื่องความรักใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ความรักนะครับเดี๋ยวดูหน้าจอนิดนึงตอนนี้หน้าจอสับสนเดี๋ยวนะครับ ความรักนั้นนะครับ คุณออมสินครับ
ค่ะ
ความรักนั้นทำให้คุณเขาบอกคุณเป็นคนที่ตอนนี้ครองตัวเป็นโสดอยู่เหมือนเป็นนักบวชยังไงก็ไม่รู้ เพราะคุณออกไพ่นักบวช นะครับ
ค่ะ
คู่ของคุณนั้นคุณจะเป็นคนที่มีคู่